เอาละได้ละว่าทำไมตลาดหลักทรัพย์ลาวถึงเกิดอ้อนโยบายของรัฐก็สำคัญที่ใส่ ไอ้ตัวอย่างก็สำคัญนะเพราะเวียดนามก็เปิดแล้วถูกไหมครับกัมพูชาก็มีแล้วมั้งเพราะฉะนั้นต้นปีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอันนี้อาจจะเป็นผลจากประเทศข้างเคียง
อืม
ซึ่งมีอะไรคล้ายกับลาวมาก คือเวียดนามกับกัมพูชาคล้ายกับลาวมากทีนี้สองประเทศก็ไปแล้วทำแล้วเราก็เลยน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ตลาดหลักทรัพย์เกิดขึ้นในประเทศลาวเนาะ ทีนี้ก็ผูกเรื่องขึ้นมาตรงนี้เขียนได้แล้วว่าทำไมเกิดตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ต่อไปที่จะเขียนว่า แล้วมันจะ ควรจะทำควรจะทำต่อไปอย่างไร
เออ
ควรจะทำต่อไปอย่างไรก็ ก็มันก็ง่ายๆมันมีอย่างที่ท่านทำเนี่ยท่านก็มาคุยกับประธานตลาดหลักทรัพย์ของไทยดูบ้างท่านก็ไปคุยกับ เนื่องจากท่านไปเจอประธานตลาดหลักทรัพย์ของเวียดนามอยู่บ้างท่านก็เคยไปคุยกับ ประธานตลาดหลักทรัพย์ของสิงคโปร์อยู่บ้างบอกอ๋ออันนี้เขาเรียกว่า in-depth interview
เออ
การสัมภาษณ์เชิงลึก คือว่าในการประชุมรัฐมนตรีคลังของอาเซียนบางทีเขาอาจจะเคยเชิญประธานตลาดหลักทรัพย์มาร่วมกันคิดใช่ไหมแล้วเราท่านก็ลองโยนคำถามไปว่าเออถ้าตลาดหลักทรัพย์ลาวจะพัฒนาเนี่ยควรจะพัฒนาแบบไหน
โฟกัสกลุ่ม
แล้วก็ focus focus group focus group นะถูกไหม
เออมันอัตโนมัติเลย
มันอัตโนมัติอยู่แล้วผมอยากให้เราคิดอะไรแบบนี้อย่าไปคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องยากเรื่องที่ไม่เคยทำอย่าไปคิดแบบนั้น
ไม่เป็น เออ
มันเป็นเรื่องที่เราทำทำอยู่แล้วล่ะ ผมถึงได้พูดในตอนแรกนะผมวกกลับนะวิจัยไม่ใช่คำหลวงอะไรวิจัยเป็นคำธรรมดา
เออ
ซึ่งเราใช้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามทำให้มันธรรมดาแล้วก็กลับมาที่ผมพูดเป็นวิธีธรรมชาติ ลูกเราจะให้เรียนอะไร ปิดเทอมนี่จะให้ลูกเราไปที่ประเทศไหน นะ ไปประเทศเพื่อนบ้านก็ดีจะได้รู้ จะได้รู้การพัฒนาของประเทศเพื่อนบ้านเอ๊ะแต่ให้ไปยุโรปดีกว่ามั้งเพราะว่าเงินยูโรมันถูก ไปให้ไปอเมริกาไปออสเตรเลียดีกว่ามั้งเพราะว่าเงินมันอ่อนลง ก็มีหลายเหตุผลว่าเราล้วนแต่ได้คิดอยู่หมดแล้ว วิจัยนี่คือวิจัย ไม่ได้ยากเย็นอะไร
ขายยาขายยาหน่อยขายยายา
เชิญครับ
ยา
อาจารย์ครับขออนุญาตครับ
เชิญครับ
ผมทำธุรกิจเรื่อง ขายยาครับ
ครับ
ก็เลย จะรบกวนเรียนถามอาจารย์ว่า อีกสองปีข้างหน้าซึ่งจะ เอ อี ซี เข้ามาเนี่ยนะครับ
อืม
ก็ผมก็เลยคิดว่าจะ เอ่อ อยากจะ ศึกษาว่า เอ อี ซี เนี่ยมันมีผลกระทบกับร้านขายยาอย่างไรบ้าง ลองคิดว่าจะเป็นแนวทางที่จะทำให้ เนี่ยจะให้ร้านยาได้มีการพัฒนาปรับปรุงขึ้นมาเพื่อจะเข้าสู่ การแข่งขันกับ เอ อี ซี ได้ครับ
ก็ง่ายดี
ครับผม
ไม่เห็นจะยากเลย
ครับผม
ก็ ก็ไปอ่านดูสิเอกสารของอาเซียนที่พูดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้มีอะไรบ้าง ใช่ไหมครับ อ่ามีอยู่ระดับหนึ่ง ก็ อาจจะเขาอาจจะบอกว่าจะทำให้เภสัชกรกับแพทย์เอ่อมันอะไรอ่ะมันเป็น มันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมากขึ้น สามารถเดินทางไปประกอบอาชีพวิชาชีพได้ทั่วอาเซียนใช่ไหม เพราะฉะนั้น ร้านขายยาก็จะต้อง เอ่อ คิดในแง่ที่ทำยังไงที่จะให้ ได้เภสัชจาก ประเทศอื่นมาอยู่บ้าง ซึ่งอาจจะค่าใช้จ่ายอาจจะถูกกว่าเภสัชไทย ใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนเราบอกว่าเอาหมอตีมาแทนหมอเภสัชกร ตอนนี้เราอาจจะเอาเภสัชกรจากฟิลิปปินส์มา อาจจะถูกกว่าเภสัชกรไทย ไม่รู้นะผมได้แต่นึกได้นึกเดาไว้ แล้วก็ ต่อมาก็ไปดูที่ว่า ผู้นำของไทยเนี่ยในวงการยาเนี่ยคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำอะไรไปบ้างแล้ว หรือว่าไป คุยดูบ้างว่ารัฐมนตรีสาธารณสุขของไทยเนี่ยคิดเรื่องพวกนี้ยังไงบ้าง นะครับ หรือว่าข้าราชการระดับสูงในกระทรวงสาธารณสุขของเราคิดยังไงบ้างในเรื่องนี้ ใช่ไหมครับ หรือว่าไปดูที่ว่า ประเทศอื่นๆเขาคิดยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวคุณก็มาผูกเรื่องเขียนเรื่องไอ้ตูมตาม พอผมบอกว่าผูกเรื่องเนี่ยคุณจะง่ายขึ้นเยอะ ถ้าคุณพูดถึงพิสูจน์พิสูจน์ ตาย เพราะมันไม่มีอะไรจะพิสูจน์ไง จะไปพิสูจน์อะไรมันยังไม่ได้เกิดขึ้น มันยังไม่ได้เกิดขึ้นเลย มันเป็นเพียงแต่ความคิดเห็นและความน่าจะทำอะไรดี ในยุคที่เป็น เอ อี ซี ไม่จะไปพิสูจน์อะไร จะพิสูจน์ไม่ได้ นึกออกไหมครับ
ครับแล้วอาจารย์ครับแล้วหัวข้อที่จะสำหรับเป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่จะเป็นตัว เอ่อตั้งเป็นชื่อใช้ชื่ออย่างที่จะน่าสนใจ
ก็ในตอนแรกมันยังคิดได้แค่นี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อน เดี๋ยว
ทำไปก่อนแล้วอาจจะมีชื่อออกมาเอง
เออ ใช่เดี๋ยวก็จะเยอะ
ผมผมคิดไว้ว่า เอ อี ซี กับผลกระทบต่อร้านขายยา ในกรุงเทพเนี่ย จะจะน่าสนใจ
ก็โอเคพอไปได้ แต่ว่ามันยังจะไม่ได้เป็นผลกระทบเพราะยังไม่เกิด
เออ
ยังไม่เกิด มันเป็นความคาดการณ์
ครับ อย่างนั้นก็ก็ก็จะเป็น
แต่ที่คุณสองคนจะทำเนี่ยนะ ที่คุณคนนี้จะทำเรื่อง
เออ
ธุรกิจผู้สูงอายุ
เออ
นะครับอันนี้คุณจะทำเรื่อง ยา
ครับ
แต่อยู่ในยุค เอ อี ซี หมดนะใช่ไหม
ครับ
เนี่ย ก็อาจจะต้องมีแง่คิดอะไรให้คนอ่านว่า ให้คนที่ทำติดตามงานวิจัย มันอาจจะต้องมีการเปลี่ยนทางกระบวนทัศน์อะไร เกี่ยวกับการทำธุรกิจ
โอ้โหดีเลยต้องขึ้นหัวการเปลี่ยนกระบวนทัศน์เอ่อการทำธุรกิจยาภายใต้ยุค เอ อี ซี โอ้โหแล้วกระบวนทัศน์คืออะไรโอ้โหสนุกเลย
คือผมคิดว่าอย่างนี้นะตอนนี้เราก็ยังไม่ได้พูดในเรื่องนี้เลย
การเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ของการยาเลยในยุค
เราก็ยังเราก็ยังสอนวิชาบริหารธุรกิจกันเหมือนกับว่าธุรกิจเป็นแต่ธุรกิจธุรกิจระดับชาติเท่านั้นใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงเราพูดทุกวันแต่เราไม่เอามาโยงกันก็คือเราจะเปลี่ยนเป็น
เออี ซี โอ้น่าสนใจ
เอ อี ซี อย่างไร ผมคิดว่าถ้าเราเป็น
ใช่
เอ อี ซี เนี่ยธุรกิจจะต้องคิดแบบสเกลที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อาจจะต้องมีการโยกย้ายสับเปลี่ยนเราต้องไม่เบื่อกับสิ่งเหล่านี้ เราอาจจะต้องมีฟิลิปปินส์มาทำงานกับเราเราอาจจะต้องไปทำ ขายยากับเขาบ้างแล้ว พื้นที่มันต้องกว้างขึ้น
อืม
พื้นที่มันต้องกว้างขึ้น
เปลี่ยนกระบวนทัศน์ ในภาคธุรกิจยาการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในภาคธุรกิจยา
ก็อาจจะน่าสนใจ
การเปลี่ยนกระบวนทัศน์
เอ่อในภาคธุรกิจยา ต่อ เอ อี ซี
อาจารย์ครับ
ต่อการเข้าร่วมเอ
คือสมมติว่าเปลี่ยนกระบวนทัศน์เนี่ย
อีซี
เขาบอกว่า
ต่อการต่อการ
ไอ้
กับการเข้าร่วมกับการหรือต่อการ
ไอ้สาเหตุที่เรื่องที่มันว่าตอนตอนที่เป็นทำไมเราอย่างนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่าต้องมันมันปัญหานั้นมันไม่สามารถแก้ไขได้ละ
มันก็ต้องเปลี่ยนยังไง
ใช่ไหมฮะเพราะว่าความรู้เดิมที่มี
เปลี่ยนกระบวนทัศน์
ก็ต้องปรับการเปลี่ยนแล้ว
อยู่เนี่ย เราไม่สามารถที่จะไปแก้ปัญหานั้นได้
เปลี่ยนเลย
การเปลี่ยน
อ่าตรงนั้นเรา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 ถึงรู้ว่ามัน
มันแรงนี่คำพูดที่แรงนี่เปลี่ยนเลยมันต้องเปลี่ยน
มันมันเปลี่ยนกระบวนทัศน์ ใช่ไหมฮะ
จะเปลี่ยนยังไงก็ยังรู้
คือมัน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 อธิบายได้
เปลี่ยนกระบวนทัศน์ ร้านขายยา
เอ่อทั้งแบบที่ว่าใช้ความหมายกระบวนทัศน์เป็นความหมายง่ายๆใครอยากจะเปลี่ยนก็เปลี่ยนไป
ธุรกิจยา
กับอีกความหมายหนึ่งก็คือ
ธุรกิจยามันกว้างร้านค้ายาดีกว่า
ไอ้ เหตุที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มผิดปกติเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่สามารถอธิบายได้แล้วต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์
ร้านค้ายา
จึงจะสามารถเข้าใจมันได้มากขึ้นอันนี้ก็อีกความหมาย
เมื่อ
ถ้าใช้แบบหลังได้ก็ยิ่งดี
เมื่อเมื่ออยู่ในยุค เออี
แต่ว่าไม่ไม่จำเป็นต้องจำกัดแค่แบบ
ซี เออดี
ไอ้แบบแบบแรกอาจารย์ผมผมผมก็ยัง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 ไม่ปิ๊งเพราะว่าแบบแรกผมผมผมสารภาพว่า
ฟังดูแล้วมันจ้าบเลย
ไม่เคย ไอ้อาจารย์นะไอ้อ่าอ่า
เอา เอ อีซีมันธรรมดาเลย
กระบวนทัศน์ในความคิดของอาจารย์
ไม่
โอ้มันต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์ยังไง
พอ อันนั้นเป็นทฤษฎีเป็นเป็นแคนดิเดตได้ไหมอาจารย์
การเปลี่ยนกระบวนทัศน์ร้านขายยาที่ต่อต้าน
ไม่ใช่เปลี่ยนก็พูดกันแบบนี้ ต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์เพื่อการศึกษาต้องเปลี่ยนกระบวนทัศน์เพื่อการทำงานกระบวนทัศน์ก็คือ
ในการเข้าร่วม
เคยเป็น
ทฤษฎีที่เป็นกลุ่มกลุ่ม
การเข้าร่วม
หรือต่อการเข้าร่วมก็ได้คิดไม่ออก
กลุ่มทฤษฎี เรียก
ในเรื่องเลย
มีอะไรไหมครับ
ท่านวันชัยคนสุดท้าย
พี่โตพี่โต
ท่านวันชัยพี่โตคนสุดท้าย
พี่โต
ผมผมไม่มีนะแต่ท่านนะ
ว่าว่า รุ่นหนึ่งอ่ะรุ่นหนึ่งคนเดียวมาแล้ว
จดด้านขวาไว้เรียบร้อยแล้ว
อ่าผมไม่มีฮะท่านท่านอาจารย์ฮะมันมันธรรมชาติจริงๆนะที่ท่านท่านบอกมา
มันเป็นธรรมชาติอะ
ธรรมชาติที่ท่าน
แล้วก็ ถ้าถ้าสำหรับผมเนี่ยนะไอ้วิชาสถิติวิชาอะไรมันไม่ได้ช่วยในการวิจัยเท่าไหร่หรอก สำหรับผมนะ วิชาที่สำคัญน่ะท่านเรียนกันหมดแล้วแต่ละวิชาแต่ละวิชาเนี่ยมันมีทฤษฎีมีนักคิดมีหนังสืออะไรเยอะแยะ ท่านต้องมาใช้ แล้วก็ถ้าบางทีเนี่ยเรื่องที่เราทำเนี่ยมันนอกเหนือไปจากหลักสูตรที่เราเคยเรียนแล้วนะก็ต้องไปอ่านหนังสือเพิ่มเติม อย่างเช่นเรื่องการเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทางธุรกิจเนี่ยนะถ้าท่านสนใจเนี่ยท่านต้องไปอ่าน
การเปลี่ยน การธุรกิจ
ตอนที่ ตอนที่ยุโรปเป็น อี ซี อะ แล้วตอนที่ยุโรปเป็น
อ๋อ
อียูอย่างเงี้ยมันต้อง
เออใช่ ใช่ใช่
มันต้องมันต้อง
พลิกเลยพออาจารย์บอกคำนี้พลิกเลย
เออ เออ
อ่า
มันต้องเห็นอะไรที่มันใหญ่ขึ้น
ธุรกิจยาแพงแหละ เดี๋ยวเราไปหา
ใช่
หาลูกโซ่
อี ยู อี ยู มันก็ประสบความสำเร็จในเรื่องการ
แล้วเราก็ไปบอกว่า
เยอะแยะเลย
แพงอยู่เฉพาะร้านขายยา
ขึ้นเลย
ในยุค เอ อี ซี
แล้วผมว่าเรื่อง อี ซี เอ่อ เอ อี ซี เรื่องอะไรเนี่ยนะฮะผมว่ายังอยู่ในขั้นอนุบาลกันทั้งนั้นที่เราคิดต่อเรื่องพวกนี้ เราไปคิดแต่เพียงว่าจะต้องเปิดไอ้นู่นเปิดไอ้นี่ใช่ไหมฮะ แต่จริงๆแล้วมันยังมีอะไรอีกเยอะที่จะต้องคิด เช่นเรื่องที่ดินในประเทศไทย ที่คนไม่ค่อยได้คิดกันเนี่ยนะ การที่บอกว่าปี สองพันสิบห้า อาเซียนเป็น เอ อี ซี ผมว่าปี สองพันสิบห้า มีที่ดินอาเซียนสูงทั่วประเทศทั่วทั้งทั่วทั่วทั่วทั้งทวีป เพราะมันเป็นการปั๊มปั๊มแตะสแตมป์เข้าไปใหม่ เอ อี ซี แล้วถ้าผมทำธุรกิจที่ดินนะโอ้ต้องเตรียมทำอะไรที่รองรับการ ที่ ธุรกิจจากต่างชาติจะเข้ามาทำอะไรในประเทศไทย ในอาเซียนทั้งหมดแล้วก็จะ ค่าเช่าจะแพงขึ้นอย่างไร ค่าที่ดินจะแพงขึ้นอย่างไรถ้าเป็นคอนโดในประเทศไทยต่างชาติซื้อได้ แล้วถ้าผมมีที่ดินอยู่ในมือนะ ผมยังไม่ปล่อยหรอกผมจะรอปี สองพันสิบห้า แล้วก็ถ้าผม ถ้าผมมีเงินนะผมจะรีบซื้อที่ดิน เพราะปี สองพันสิบห้า มันขึ้นแน่ๆแต่ว่าผมดูแล้วไม่เห็นมีใครพูดถึงเลยมัวแต่ปี สองพันสิบห้า ประเทศไทยต้องเป็น อี ซี แล้วก็ทำหน้าเศร้ากันไอ้นี่ก็ยังปรับตัวไม่ได้ไอ้นั่นก็ยังปรับตัวไม่ได้ไม่คิดเลยว่าทำไม มันเกิดประโยชน์ ถ้าเป็นผมนะผมจะคิดโอกาสที่จะมา โอ้ยถ้าผมมีที่ดินนะสบาย ที่ดินผมขึ้นแน่ๆเวลาคุณบอกว่าผมมีที่ดินที่หนองหอยฮะหนองหอยอยู่ที่ไหน เชียงใหม่ ค่อยๆยังชั่วหน่อย ดีนะ บอกเชียงใหม่นะ หรือว่าบอกมีที่ดิน อยู่ใน เอ่อ อยู่ในอะไร เอ อี ซี
โอ้ โอ้เออ
เอ อี ซี นี่นะ ถ้านับเป็นประเทศเนี่ย เศรษฐกิจมันจะโตเป็นอันดับที่เจ็ดที่แปดของโลก ขนาดเศรษฐกิจนะ ถ้า เอ อี ซี ทั้งหมดเนี่ยนับเป็นประเทศเดียวเนี่ยนะ ขนาดเศรษฐกิจมันจะประมาณที่ที่เจ็ดที่แปดของโลก ใหญ่กว่าเศรษฐกิจอินเดียด้วย
ถ้า population ก็เท่ากับยุโรป
population หกร้อยล้าน
เออเท่ากับยุโรป
หกร้อยล้าน
เท่ายุโรป
หอมหวานจะตาย ยังไม่ต้องไปคิดทำ เอ อี ซี ให้มันเรียบร้อยมากนักหรอก ถ้าเป็นผมนะฉวยโอกาสก่อน
population เท่าทวีปยุโรป
โอ้
ตลาดมันเออ
ใช่ แล้วก็ <laughs> ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยนะ ผมว่าเงินต่างชาติมันจะเข้ามาเยอะ เพราะว่ามันหอมหวานเนี่ย ใช่ไหมครับ แต่ว่าเราก็ต้องคิดทำอะไรให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไว้ด้วยเหมือนกันนะ ไม่ใช่ไปอาศัยแต่ความหอมหวานเนี่ย แต่ก็อย่าไปคิดเรื่องที่เป็นเรื่องเป็นราวมากจนกระทั่งลืมเรื่องความหอมหวาน โดยเฉพาะที่ดินกรุงเทพเนี่ยนะ สุดยอดนะ เพราะตามที่ผมเคยพูดไปว่าเนี่ย จีนจะลงมาทางใต้มาให้ถึงสิงคโปร์เนี่ย โดยไม่ผ่านกรุงเทพไม่ได้ กรุงเทพมันเล็ก แล้วก็จากกรุงเทพมาก็เป็นคาบสมุทร ไทยใช่ไหม ยังไงมันก็ต้องผ่านนะ ถ้าผมมีที่ดินอยู่แถวปากใต้กับมีที่ดินอยู่กรุงเทพผมไม่ขาย เพราะว่า ถ้าจีนทำรถไฟจากคุนหมิงนะครับ ลงมาให้ถึงสิงคโปร์นะครับ ทุกเส้นอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นที่ไปพม่า เส้นที่จะไปลาวหรือเวียด หรือเส้นที่จะมาที่ประเทศไทย มันต้องผ่านกรุงเทพกับ คาบสมุทรภาคใต้ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าผมทำธุรกิจที่ดินนะ ผมจะต้องคิด ใน พาราไดม์ใหม่เหมือนกัน
ใช่
ใช่ไหมครับ
หมดงานเยอะแล้วสวัสดีครับหัวหน้าห้องหัวหน้า เกี่ยวหัวหน้าหัวหน้า
เรียนท่านศาสตราจารย์ดรอเนก เหล่าธรรมทัศน์ ผมในฐานะของตัวแทนนักศึกษาปริญญาเอกหลักสูตร นโยบายสาธารณะและการจัดการ พวกเรามีความซาบซึ้งมากนะที่ท่านอาจารย์ได้ ให้แนวคิดและก็แนวทางในการทำดุษฎีนิพนธ์ในลักษณะที่ว่า เป็นหัตถศาสตร์นะฮะ แล้วก็สอนให้พวกเรารู้ว่าการทำดุษฎีนิพนธ์นั้น ทำในลักษณะธรรมชาตินะฮะซึ่งที่ผ่านมา หลายๆท่านอาจจะสับสนนะครับท่านอาจารย์พยายามที่จะให้พวกเราคิดว่า ต้องทำอย่างสนุกนะฮะถึงจะทำได้ดีนะครับณโอกาสนี้ก็ใคร่ขอเรียนเชิญนักศึกษาทุกท่าน ขอบคุณท่านอาจารย์ด้วยเสียงปรบมือด้วยครับขอบคุณครับ
ใครอยากทราบว่าห้องพักนี้ที่ไหน
อ่าจอยจอยอ่าพอดีเรามีกิจกรรม
เกาะล้าน
หนึ่ง
เราไปประถมนิเทศกันที่เกาะล้านกันเจ็ดสิบคนไป
โอ้ไปพรุ่งนี้เหรอ
นะ รุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามไปกันหมดเลยครับจะได้ความรักใคร่เลยครับกัน
ขอให้สนุกกันนะครับ
แล้วใครอยากรู้ข้อสอบจะออกเป็นยังไงมา <laughs> ใจดี อ่านไปแล้วนี่นักศึกษาไม่ไปสอบเลยข้อสอบยาก
เดี๋ยวมันจะรอแอร์
ควายหามานานแล้วพี่ พี่เจอเนี่ย
เจอแต่โครงสร้างเก่าๆ
คุย คุยกับอาจารย์อะไรก็
ฮะ
ไม่เห็นมีอะไรใหม่ๆ
อาจารย์ช่วย ถ้าเขาช่วยช่วย หรือห้างร้าน
เที่ยงไหนเปล่า
จะได้ผมดูให้ดี
พี่บอยได้โอเคนะหมดแล้ว ชวนอาจารย์ไปเวียดนาม
อ๋อ
ไม่อาจารย์ ผม เริ่มเรียนปั๊บก็บอกข้อสอบให้ผมถามอะไร สี่ข้อเลยแล้วให้ไปเลือกเอา
เพราะว่าการศึกษาสำหรับเราชาวเอเชียและคือการสอบ
แต่แต่ว่าแทนที่จะไปตกท้ายบอกไว้เลย
บอกไว้เลย
บอกไว้เลยแล้ว
ยากกว่า
ยากกว่า
เพราะว่าเราต้องค้น
ไม่ที่ตุลาเดี๋ยว
นักศึกษาศึกการ
แล้วทำไม่ได้
เตอร์
ต้องต้องต้องตั้งใจเรียน
นี่ไอ้แบบที่ให้เอาหนังสือไปในห้องเนี่ย
โอ้โหยาก
ผมว่ามัวแต่เปิดดู ไม่ทันไม่ทัน
ผมไม่ให้ละบอกก่อนเลยแล้วไปดูหนังสือที่บ้านแล้วมามือเปล่ามามาแค่นั้นนี่จะ
ไม่หนักกว่า
อาจารย์ ให้เวลาเต็มที่
อาจารย์
การรวมสกุลเงินเนี่ย
อาจารย์แน่เลย ผมจะขาย
ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมอนุญาตกล้องแพนกล้องไปทางนู้นนะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
มาถ่ายด้วย
หนึ่ง สอง คุณคุณเข้ามา สุดสุดไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อได้แล้วได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม
ทำไงถ่ายยังไงถ่ายให้สุดก่อน ระวังไม่ให้ระวังนี่
พี่ยุทธพี่ยุทธหลุดเฟรมพี่ยุทธไปอยู่เยื้อง
ปีนขึ้นไป
แช่
แช่ป่ะ
กดกดแช่
ใช่ใช่
เอาแล้วแล้วตอนนี้ไม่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 ติดนะครับ
ติดติดค่ะ เอาใช่กว่า หล่อทุกคนเลยอ่ะ
อ่าได้ช่วยช่วยช่วยถ่ายให้
นี่มาจากลพบุรีเนี่ยขับรถ สามชั่วโมงกว่า
บุรีไกลไกล
ผู้บริการ ดูแลทางหลวง
เพราะว่านั่งรถนั่งเครื่องบินก็ไม่ได้ นั่งรถแล้วก็ไกล รถติดด้วย
ได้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  พอก็ลง ลงที่ตรงว่า
ไม่ได้เดินทางมาใช้เวลานานกว่าเราเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง
เพจหลังบ้านหนูมันเปิดดังมากเลยพี่ไปจัดการด้วย
ได้ครับ
เปิดถึงเปิดถึงเก้า
จะออกไปให้พวกนี้
ไปครับ แล้ว
อยากมีโอกาสเลย
แค่ก็ว่า
นี่เป็นโชว์ขายรถ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน ภรรยาผมก็
ผู้หญิงผู้ชายเดินออกมาใส่กระโปรงสั้น
สอง สี่
เดินมายืนมอง
ท่านนานหลายปี
สองสี่
อ่าโอเค
ที่โรงแรม เพิ่ม
ใช่ใช่ใช่
ที่งานแก่
รับผ่อนด้วยแล้ว เขาบอกที่สาม
ใช่ใช่ใช่
อันนี้แพงไหม
รับมาเขาบอกว่าเดือนแรกหกหมื่นบาทตอนนี้แสนนึงแล้ว
เกินไปเปิดเก้าเก้า
ตำรวจ
เกินตีสาม
มันมีพอดีหนูไปแจ้งความแล้วพี่คนที่เป็นตำรวจนะคะบ้านอยู่เยื้องกันหมดแล้วพี่เจ้าของ
ตอนนี้อาจารย์
พี่เป็นตำรวจอยู่นี่ ไปแจ้งความเด็กที่อยู่หลังบ้าน
แต่สอนนะ
ออกไปทางเกษตรกร
ไปไหมครับ
หนูไม่ได้ไป
พบรู้สึกปีห้าห้าหรือห้าสองพบที่ ที่ทำเนียบ
ส่งมาเช็คอินมาถึงเนี่ย
ตอนนั้นไป
มันจะไปถึงเราก็จะ
แกรนนี่นานนี่มันต้องปีนั่นนะพี่
สี่เจ็ดสี่เจ็ด
ครับผมใช่นานมาก
นานนะ อาจารย์พักอยู่ไกล
ดังแบบสนั่น ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวผม
โทรไปบอก
ว่าท่านจะ
คุณครู
ท่านจะทำที่เป็นอาจารย์ร้อย
ครับ
ก็เลยผมได้เสนอ ว่า อาจารย์
ใช่
เป็นสัมภาษณ์ให้เขา เป็นเจ้ามือให้พวกเรา
วัด วัดไหน
แต่วันที่ไปแล้วนะครับ
อ๋อถ้าไปลาวอ่า
เพราะว่าพี่นั่นเขา บริษัทเขาใหญ่มาก
อ๋อครับ โอเคครับ
เขาเรียนเขาเรียนอยู่อยู่อยู่ห้องเดียวกับเรานี่แหละครับแต่ว่าเขาเขาค้างหมายความว่าเขาสอบสอบล่วงหน้าไป
อ๋อ อ๋อ
ครับดรรัชชัยช่วยดูให้แล้วก็เลยเลยแซงพวกเราตอนนี้ก็ทำวิทยานิพนธ์แล้ว
อ๋อ
ทำ พี เอช ดี หมดแล้ว
ครับครับโอเคครับ
จริงๆเขาบ่ได้ คือเรา การทำคือเรา ว่าสิบ่ได้ อะไร พยายาม เอามากที่สุดคือเราก็คือเองนะ แต่ว่าเออวัฒนธรรม